สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับวิถีอีสานแล่นฟังลำอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งซ้อนุชค่ะพี่น้อง ซ้อนุชมาหยังหลังเวที น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นเว้าหยอกพ่อเพิ่นเนาะค่ะ บอสโจเนาะค่ะ ก็เว้านัวหัวม่วนในกลุ่มเนาะค่ะ ซ้อนุชมาคุมบอสโจหลังเวทีค่ะพี่น้อง ความน่ารักของอีหล่าเนาะค่ะ น้องอุ๋งอิ๋ง เพิ่นหวงพ่อเพิ่นค่ะพี่น้อง เพิ่นเลยบอกแม่เนาะค่ะ แม่นุชเนาะค่ะ ให้มาคุมพ่อเนาะค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้วิถีอีสานแล่นฟังลำแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ความน่ารักเนาะค่ะ ความเป็นกันเอง หยอกล้อเนาะค่ะ หลังเวที